ปี 2540 ได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ 2540 ซึ่งถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มีความประชาธิปไตยมากที่สุด ในขณะนั้นพลตำรวจโททักษิณ ชินวัตรได้ทำการรวบรวมบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ เข้าร่วมก่อตั้งพรรคการเมือง ซึ่งพรรคการเมืองนั้นได้ชื่อว่าพรรคไทยรักไทย ในวันที่ 14 กรกฎาคม 2541 เป็นวันเปิดตัวของพรรคไทยรักไทย ซึ่งหัวหน้าพรรคคือพลตำรวจโททักษิณ ชินวัตร และในวันนั้นพลตำรวจโททักษิณ ชินวัตรได้ให้ความหมายของพรรคไทยรักไทยว่าเป็นการรวมพลังความรัก ความเสียสละของคนไทย และเป็นการมอบคืนให้กับแผ่นดิน เพื่อแก้วิกฤตและฟื้นฟูประเทศ นอกจากนี้พรรคไทยรักไทยยังเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน และได้นำข้อมูลของประชาชนนั้นไปพัฒนาเป็นนโยบายพรรคเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน
นอกจากนี้ยังได้แถลงจุดยืนของตัวเอง โดยกล่าวว่า จุดยืนของผมจะทำการเมืองสร้างสรรค์ ไม่เล่นการเมืองแบบทำลายล้าง อนาคตพรรคไม่ได้หวังว่าจะเป็นพรรคที่โตที่สุด แต่ต้องการผลักดันนโยบายที่ดีให้ไปสู่การปฏิบัติได้ หลังจากวันก่อตั้งพรรคไทยรักไทย รัฐบาลทักษิณมุ่งออกแบบนโยบายเพื่อนำไปสู่การปรับแนวคิด เป้าหมาย และการพัฒนาประเทศ โดยให้ความสำคัญกับด้านเศรษฐกิจ เพื่อที่จะเร่งใช้หนี้ IMF ที่เกิดจากวิกฤตต้มยำกุ้ง มีการส่งเสริมธุรกิจขนาดเล็ก และธุรกิจขนาดกลาง ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และยังมีการปฏิรูประบบราชการ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกต่อประชาชน และการทำงานของเอกชนมากยิ่งขึ้นอีกด้วย โดยเป้าหมายสูงสุดคือ เน้นไปที่นโยบายสามประสาน คือ การพัฒนาสังคมการเกษตร สังคมอุตสาหกรรม และสังคมข่าวสารควบคู่กันไป เพราะทักษิณเชื่อว่าสังคมเหล่านี้เป็นกำลังสำคัญในการฟื้นฟูประเทศชาติ 3 ปีหลังจากนั้น พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งจากประชาชนอย่างถล่มทลาย ถือเป็นรัฐบาลพลเรือนชุดแรกที่ได้บริหารประเทศครบวาระ 4 ปี และได้ดำเนินการตามนโยบายที่ได้หาเสียงเอาไว้จนประสบความสำเร็จ อย่างเช่น โครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค โครงการกองทุนหมู่บ้าน และโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ เป็นต้น นอกจากนี้ยังสามารถปิดหนี้ IMF ได้อีกด้วย รัฐบาลทักษิณได้ถูกยอมรับจากนานาชาติอย่างมาก โดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และมีความสัมพันธ์อันดีกับหลายประเทศ รวมถึงประชาคมระหว่างประเทศ ทั้งในระดับภูมิภาค และระดับโลก อย่างอาเซียน และเอเปก อย่างไรก็ตาม รัฐบาลทักษิณก็ได้ถูกรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 โดยคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งนำโดยพลเอกสนธิ บุญยกลิน เป็นหัวหน้าคณะ ส่งผลให้พรรคไทยรักไทยได้สิ้นสุดบทบาทลงในปีพุทธศักราช 2550
การพัฒนาเศรษฐกิจระดับรากหญ้า พรรคมุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจรากฐาน โดยเฉพาะการส่งเสริมโครงการ1ตำบล ผลิตภัณฑ์โอท็อป และการใช้สินเชื่อแก่ชุมชนผ่านธนาคารประชาชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในชนบทและกลุ่มผู้มีรายได้น้อย นโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค เป้าหมายสำคัญในการสร้างระบบสาธารณสุขที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคน ลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลของประชาชน และปรับปรุงระบบสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การส่งเสริมธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม พรรคไทยรักไทยมุ่งเน้นการสนับสนุนผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม โดยการใช้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและการสนับสนุนทางเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในตลาดภายในและต่างประเทศ การปฏิรูปการศึกษา พรรคให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และสนับสนุนการเรียนฟรีสำหรับประชาชน การปฏิรูประบบราชการและการกระจายอำนาจ มีเป้าหมายในการปรับปรุงระบบราชการให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ลดความซับซ้อน และส่งเสริมการกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่น เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างรวดเร็ว และตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ดีขึ้น
6. การสร้างความมั่นคงทางการเมือง พรรคมุ่งมั่นที่จะสร้างความเสถียรภาพทางการเมืองโดยการปฏิรูประบบการเลือกตั้งและการบริหารประเทศให้มีความโปร่งใสและมีธรรมาภิบาล เพื่อป้องกันการทุจริตและการใช้อำนาจในทางมิชอบ
การพัฒนาสังคมและความเป็นอยู่ของประชาชน พรรคไทยรักไทยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกมิติ เช่น การสร้างงาน การลดความยากจน การพัฒนาสิ่งแวดล้อม การแก้ปัญหายาเสพติด เพื่อให้คนไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
พรรคไทยรักไทย มุ่งเน้นการสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง และการมีส่วนร่วมของประชาชน ผ่านนโยบายที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน เช่น การกระจายอำนาจ การพัฒนาท้องถิ่น และการส่งเสริมการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร นอกจากนี้ยังมีการคัดสรรผู้สมัครที่โปร่งใสและมีระบบการตรวจสอบภายในของพรรค เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในหมู่สมาชิกและประชาชน มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย ให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีหลักประกันสุขภาพ และสร้างโอกาสในการทำมาหากิน
นโยบายที่สำคัญของพรรคไทยรักไทย 1. พรรคชำระหนี้ให้เกษตรกรรายย่อยเป็นเวลา 3 ปี เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกรอย่างเร่งด่วน 2. จัดตั้งกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งละ 1 ล้านบาท เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในการลงทุนสร้างอาชีพเสริมและสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในชุมชน และวิสาหกิจขนาดเล็กในครัวเรือน พร้อมทั้งรัฐบาลจะจัดให้มีโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ เพื่อให้แต่ละชุมชนได้ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาสินค้า 3. จัดตั้งธนาคารประชาชนเพื่อกระจายโอกาสการเข้าถึงแหล่งแรงงานให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อย 4. จัดตั้งธนาคารรัฐวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อย เพื่อพัฒนาผู้ประกอบการเดิมและเพิ่มจำนวนผู้ประกอบการใหม่อย่างเป็นระบบ 5. สร้างหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า เพื่อลดรายจ่ายโดยรวมของประเทศและประชาชนในการดูแลรักษาสุขภาพ โดยเสียค่าใช้จ่าย 30 บาทต่อครั้ง 6. เร่งจัดตั้งสถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดควบคู่ไปกับการปราบปรามและป้องกัน
ผลกระทบของพรรคที่มีต่อการเมืองเศรษฐกิจสังคมของพรรคไทยรักไทย พรรคไทยรักไทย ภายใต้การนำของทักษิณ ชินวัตร ได้สร้างผลกระทบอย่างสำคัญต่อการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ในช่วงที่พรรคดำรงอยู่ตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2550 ดังนี้ ผลกระทบต่อการเมือง 1. การสร้างประชานิยม พรรคไทยรักไทยเน้นนโยบายประชานิยม เช่น โครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้าน และนโยบายพักหนี้เกษตรกร 2. การรวมศูนย์อำนาจ การบริหารประเทศของพรรคไทยรักไทย ภายใต้ทักษิณ ชินวัตร ถูกมองว่าเป็นการรวมอำนาจไว้ที่ส่วนกลาง การควบคุมสื่อ และการกดดันฝ่ายตรงข้ามเป็นอีกหนึ่งผลกระทบที่ทำให้เกิดความไม่พอใจจากกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย 3. การเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเมือง พรรคไทยรักไทยได้เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเมือง โดยการรวมพรรคการเมืองขนาดเล็กและใหญ่เข้าด้วยกัน ทำให้การเมืองไทยมีลักษณะสองขั้วที่ชัดเจน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการแบ่งขั้วการเมืองในระยะยาวจนถึงปัจจุบัน ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ 1. การพัฒนานโยบายผ่านประชานิยม นโยบายกองทุนหมู่บ้านและสินเชื่อ เพื่อผู้ประกอบการรายย่อยช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจระดับชุมชนและชนบทอย่างมาก ทำให้เกิดการหมุนเวียนเงินและการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ระดับล่าง 2. การเปิดเสรีเศรษฐกิจพรรคไทยรักไทย เน้นการเปิดเสรีทางการค้าและการลงทุน รวมถึงการเจรจาการค้าเสรีกับหลายประเทศ 3. ปัญหาหนี้สินและการเงินภาคสาธารณะ นโยบายประชานิยมที่ส่งเสริมการใช้จ่ายภาครัฐบางอย่างอาจทำให้เกิดปัญหาหนี้สิน และการจัดการเงินของภาครัฐในระยะยาว ผลกระทบต่อสังคม 1. การลดความเหลื่อมล้ำในสังคม นโยบายประชานิยมของพรรคไทยรักไทยได้ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในชนบทและการเมือง โดยเฉพาะการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ถูกลง และการพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่นผ่านกองทุนหมู่บ้าน 2. ความขัดแย้งทางสังคม การบริหารของพรรคไทยรักไทยนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองและสังคมที่รุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะการต่อต้านจากกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการบริหารของทักษิณ รวมถึงกลุ่มเสื้อเหลือง พันธมิตร ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และเสื้อแดง กลุ่มผู้สนับสนุนทักษิณ ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการเมืองในประเทศไทยที่ดำเนินมาต่อเนื่อง สรุป พรรคไทยรักไทยได้สร้างผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมไทย โดยเฉพาะการนำเสนอและดำเนินนโยบายประชานิยมที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนไทยจำนวนมาก และการเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองไทยให้มีความขัดแย้งทางอุดมการณ์ที่ชัดเจน